อาการโรยเกลือนะครับ เป็นไง
ทุกคน
โอเคผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมช่องไอซ์สายซิ่งเช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนมา ปิ้งปลากินกันนะครับ วันนี้ผมได้ปลามาประมาณ 3-4 ตัวนะครับ ผมวันนี้ก็กำลังจัดแจงอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าวันนี้ มันจะหน้าตาเป็นยังไงแล้วเรามันจะน่าทานหรือไม่เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ผมไป นี่นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะ ก่อไฟนะครับ ผม ลมก็แรงมืดก็มืด นี่นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูปลากันนะครับ โอเคตอนนี้ไฟก็ติดแล้วรอปลารอปลาฮะรอปลา โอเคนะตอนนี้มาดูลีลาการโรยเกลือนะครับเป็นไง เฮียข้าวดำ <laughs> นี่ มืดกาจะถ่ายแบบนี้เนี่ย โอเคครับตอนนี้เราก็ทาเกลือนะ เพื่อนเดี๋ยวเราไปดูตอนย่างกันเลยนะครับไปกันเลยนี่เราก็ขึ้นเขียงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดูเด้ ทำอะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อน ชีวิตมันวิถีบ้านๆนะฮะดู โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูตอนมัน เกรียมๆเลยแล้วกันไป โอเคครับผมตอนนี้เราก็ปลาเราก็เสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะเพื่อน อันนี้กำลังจะชิมกันละ
นี่นะครับผมเรามาแกะเนื้อให้ดูดีกว่า
ลองเอาลิ้นดุน
นี่ครับควันกำลังขึ้นเลยครับเพื่อน
ใช่ฮะพรีเซนเตอร์ ลองกินดูหน่อยดิครับผม
นี่ครับผม
ปลาที่ตกกันมานะแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปนะวันนี้
เรากินแค่หนังครับ
ดูครับ
ดูครับ
อุ้ย เนื้อขาวๆไอ้บ้า
นี่ครับ นี่ทุกคน หวานหวาน
ดูดิ ผมไม่รู้ว่ามีก้างหรือเปล่าหมอมีเต็มเลย ดูดิ
ดูเนื้อครับดูนะครับ
หยิบเลยนะขออนุญาตใช้มือนะ
ย่างใหม่ๆสดๆนะครับ
ดู
เป็นไงครับรสชาติ
อร่อยนะ
เนื้อมันหวานปะ มันหวานแบบเหมือนแบบเนื้อปลาสดนะ
โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนั้นเพื่อน ไป โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็กินกัน หมดละ แต่ก้างมันเยอะไป เดี๋ยวคลิปหน้าถ้าใครอยากดูผมทำคลิปอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปทำให้ดูเรื่อยๆ โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
Let's go ไป
นี่ครับ ดูเพื่อนผมกินนี่ ไม่เหลือชิ้นดีเลย เป็นไงครับ สุดยอดไหม
อร่อยไอ้สัตว์
อืม